ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งนะครับผม ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาดูกับเกมกระแส เกมต่อไปก็คือกำลังจ่อแล้วครับ ตอนนี้จ่อมาแล้วก็เปิดวันที่ 6 กันยายนก็คือเกม Starfield นั่นเองครับผม เกม Starfield เนี่ยเป็น เกมที่คนคาดหวังกันไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็
Welcome to Constellation.
คนด่าก็เยอะเหมือนกัน
We have a lot to talk about.
ไม่รู้เหมือนกัน Starfield เป็น เกมจากค่ายที่เขาทำตัว
We're all here because we're committed to the biggest question of all.
Fallout กับ Skyrim ซึ่ง 2 เกมนี้ค่อนข้างเป็นตำนานกันเลยนะ แต่ส่วนตัวผมว่าผมเล่นไม่จบสักเกมอะไอ้2เกมเนี่
These artifacts reflect everything we've been looking for.
ย เนื่องจากเกมมันใหญ่หรือว่ามัน ยังไงไม่รู้อะผมไปไม่ถึง
As to what they are,
ฝั่งฝันว่า2 เกมเนี้ย
what they're building,
ยิ่ง Fallout ผมเล่นไปนิดเดียวแค่นั้นแหละ มัน
you'll be part of solving that puzzle now.
มึนหัวครับผมตอนนั้น กลับมาที่เกม Starfield เนาะตัวเกมอ่ะมันเป็นเกมที่
The new guy found it.
เขาเคลมว่ามันค่อนข้างใหญ่ใหญ่มาก ก็คือ เราจะเป็นการ
The artifact you found appears to be one of many,
ท่องอวกาศกันครับ MM World เอ้ยช่วย
scattered across the galaxy.
Open World ซึ่งไม่ใช่ Open World แล้วนะ
If we can find them,
เพราะว่าอันเนี้ยมัน เป็น
we can unlock their secrets.
Open จักรวาลละ
Beautiful, isn't it?
ก็
The man who sold me this told me that it
มัน เขาเคลมว่ามันมีดาวเนี่ ย
spoke to him.
1,000 กว่าดวงนะ
Of course, the settled systems is full of groups with
แล้วก็ มีระบบสุริยะเนี่ย มัน 100
other priorities.
ซึ่งให้เราไปค้นหากันว่า สำรวจกันว่า
The fleet doesn't follow the rules.
แต่ละดาวมันเป็นยัง ไงอะไรยังไงส่วน quest หลักเนี่ยผมยังไม่
Agree to work for UC System. Together,
แน่ใจแต่เหมือนกับว่าเขาก็
we take down these outlaw pirates.
ให้เราไปสำรวจตาม quest นั่นแหละ
We're not just here to shoot the bad guys.
เพื่อตามหา
We're peacekeepers to protect the people of the Freestar Collective.
วัตถุดิบ ทรัพยากรหรือ ว่า ไขปริศนาต่างๆตาม quest ของเขาเนาะที่ เขามีให้มา
When you signed up with the Crimson Fleet, no one votes.
ส่วนตัว quest หลักเนี่ยที่เห็น มาตามข่าวมาก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน
Only
30 ถึง
The path ahead may be dangerous,
40 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผม quest หลัก นี่ดู ถ้าดูจากตัว
but we are not stopping.
footage เนี่ยคุณก็จะเห็นว่า
Most Dusties don't even make it this far.
มันเป็นธีมอวกาศเลยแล้วก็
Because whatever lies at the end of this road
มีดาวต่างๆที่แตกต่างกันมากมายรอให้เราสำรวจเนาะ
will change humanity
นี่ก็เป็น footage สั้นๆที่เขาเปิดเผยมา
forever.
ต่อไปเรามาดูระบบต่างๆกัน ตัวนี้ก็จะเป็นระบบสร้างตัวละครเนาะก็จะสังเกตว่าค่อนข้าง
It's our most flexible yet. You can customize all the elements of how you look.
ลึกเลยทีเดียว หลากหลายมากครับผมกับการสร้างตัวละครนี่ มีผอมมีอ้วนมีกล้ามโอ้โห
You'll pick a background that gives you free starting skills.
เยอะจัด แล้ว ก็สามารถสร้าง story พื้นหลังของตัวเองได้เนาะว่าจะมี skill อะไร
Says here you spent some time as a diplomat.
เป็นพิเศษหรือว่าอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับ
I think a way with words might prove useful.
background ของตัวเอง
There are optional
ซึ่ง มันอาจจะมีผลกับ ความสามารถของตัวละครหรือว่า อย่างตัวอย่างเวลาตอบคำถามอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีผลตรงนั้น
The skill system combines the best
ตัว skill จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 สายนะครับผมก็จะมี Physical Social Combat Sci แล้วก็ Tech เนาะ
And there's deep crafting systems from running
ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะสามารถอัปเกรดได้อีก ต้องทำตามเงื่อนไขของมันก็จะอัปเกรด นี่เป็นระบบครับ ของอาวุธเนาะก็สามารถแต่งปืนแต่งอะไรได้หมดนะครับ น่าจะประมาณนั้น ส่วนตัวนี้จะเป็น Outpost เนาะก็ประมาณว่าระบบสร้างฐาน อย่างเวลาเราไปสำรวจดาวไหนดาวไหน เราก็ต้องไปสร้างลงหลักปักฐานของเรา เพื่อตั้งหลักทำการสำรวจดาวนั้นๆ เก็บทรัพยากรอะไรอย่างนี้เป็นต้นไป น่าจะประมาณนั้น
You can even build your own spaceships.
สามารถสร้างยานของเราเองได้นะครับผมก็ อารมณ์แต่งยานนั่นแหละผมว่าเนาะ ยานใครยานมัน ใครอยากได้แบบไหนอินดี้ยังไง จัดไปเต็มระบบ
Crew members.
มีการ
Yes, you can completely
จ้างลูกเรือ
the look and layout.
ทั้งลูกเรือแล้วก็ทั้ง พวก
There's loads
พนักงานที่ทำงานใน outpost ในฐานของเราอะไรเงี้ยน่าจะสามารถจ้างได้หมดนะครับ
Cool. We just absolutely love this.
เป็นตัวที่แต่งยานเนาะเลือกสีเลือกอะไรได้เลย ต่อไปเราก็จะ ท่องอวกาศกัน นะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ที่เวลาเราอะอยู่บนยานเนาะทำการ ท่อง จักรวาลอวกาศ ก็นี่ดูอลังการแค่ไหน รูปโคตรสวยผมบอกเลยสำหรับใครที่เป็น main สายเกมอวกาศเงี้ยนะก็ห้ามพลาดเกมนี้ครับผม ตัวยานก็มีระบบ combat ด้วยนะครับผม คือไม่ใช่ว่า combat แต่ภาคพื้น ที่เราเข้าไปเอาปืนยิงอะไรอย่างนี้นะ ตัวยานก็มี combat ด้วย เราเหมือนเล่นอะไร Star Wars ไหมเหมือนไหม นี่ มันมีค่าต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะยานนะเท่าที่ผมดูนะครับผม ดูดิ ดูแผงทางซ้ายเห็นไหม UI ค่อนข้างสวยงามนะ ผมว่า UI สวยมากครับผม ในการที่อยู่หน้าคอนโซลของยาน นี่ก็จะแสดงให้เห็นถึงยานหลายรูปแบบเนาะแล้วแต่คนแต่งหรือว่า อย่างบางทีที่ผมดูอะอย่างเช่นคุณไปทำภารกิจนี้มันอาจจะเหมาะกับการทำยานประเภทนี้หรือว่าอะไรอย่างนี้ ภารกิจส่งของอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำ บิวยานอีกแบบหนึ่งเพื่อจะไปส่งของอะไรแบบนี้ น่าจะประมาณนั้นนะผมคิดว่านี่มีได้ XP ด้วยนะครับผมสำหรับการ ทำลายยานศัตรู ต่อไปก็เป็นตัวระบบ สำรวจตัวระบบดาวต่างๆเนาะ นี่ก็จะมีดาวต่างๆ มากมาย ซึ่งแต่ละดาวเนี่ยมัน
But resource-heavy ice balls
มันก็ จะมีพวก
to Goldilocks planets with life.
เขาเรียกทรัพยากร พวก ตัวสิ่งมี
And not just this system,
ชีวิตหรือว่าอะไรเงี้ยที่แตกต่างกันไป
over 100 systems,
พื้นผิวของดาวอะไรเงี้ยแตกต่างกันไป
over 1,000 planets,
ดาวเนี่ยเขาเคลมว่ามีแบบว่าพันกว่า ดวง
all open for you to
เป็นพันเลยนะครับผมบอกเลยว่า อย่างเงี้ยคอนเทนต์เยอะแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนมันก็อาจจะไปสำรวจไม่ซ้ำกันไง ก็ คอนเทนต์ใน YouTube อะเยอะแน่นอน ใครจะไปเจอดาวอะไรอะไรอย่างงี้นะแต่ละดาวเนี่ยดู นี่มีเหมือนไดโนเสาร์ มีเอเลี่ยน มีแมลง เป็นดาวน้ำแข็ง เป็นดาวทะเลทราย อะไรอย่างงี้ ก็ต้องดูว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เพราะที่ผมกลัวคือ ดาวเป็นพันแต่ไปสำรวจจริงๆอ่ะคือแบบซ้ำๆกันเป็น pattern เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นอ่ะ fail หัวใจเลยแบบนั้นอ่ะ คือแบบไปแล้วมันดูออกว่ามันดาวเนี้ยเหมือนกับดาวนั้นแหละแค่เปลี่ยนตรงนั้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแบบเนี้ยเซ็งเซ็งในอารมณ์ ต่อไปเรามาดูตัว Footage Gameplay ของเขากันนะครับว่าเป็นยังไง น่าเล่นไหม สมคำล่ำลือหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือรูปมันสวยมากนะ จากที่ผมดูอะแต่ว่าผมกลัวไม่ตรงปกว่ะมันจะตรงปกไหมเนี่ย มันอยู่ที่คอมอีกทีเนาะคอมใครคอมมันวะ เนี่ยดูดิ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมกลัวนะก็คือบางทีอะดาวมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า กลัวสิ่งที่มันต้องทำซ้ำๆอะเช่นแบบว่า มันจะเป็น loop อะอย่างเช่นคุณต้องไปตรงนั้นก่อนไปตรงนี้ก่อนหรือว่าอะไรอย่างงี้ก่อนซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย แต่ที่ได้ยินมาเหมือน ระบบมันอาจจะเป็น dynamic นะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะโอเคผมว่ามันเป็น เกมที่โอเคมันจะไม่น่าเบื่อครับ
According to the scanners, the abandoned research facility is in this direction.
ถ้ามันเป็นระบบ dynamic เนาะ นี่เลยก็คือมาสำรวจดาวนี้ใช่ไหม แต่เหมือนเขาจะเลือกได้นะว่าเราจะเอาเป็นมุมมองบุคคลที่1หรือว่ามุมมองบุคคลที่3เพราะส่วนตัวถ้าผมเล่นมุมมองบุคคลที่1อะโอ้โฮปวดกระบาลมาก เป็นเสี่ยงที่จะเป็นmotion sick เนาะก็คือเล่นแล้วเวียนหัวเล่นได้ไม่นานอะไร อย่างมาก2ชั่วโมงเวียนหัวแล้วอะไรอยากอ้วก นี่เอเลี่ยนเหรอ ยิงสิเพื่อนทำไมไม่ยิงล่ะครับผม เป็นเราก็หวดแล้วตายแล้วเนี่ยอย่างแต่ละดาวมันก็อาจจะแบบว่ามันอาจจะมีค่าแรงดึงแรงอะไรแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูด ค่า G อะเออที่มันต่างกัน นี่ทำการขุดแร่ครับ เขาเรียก G แร่ อย่างเงี้ยก็แต่ละดาวก็อาจจะมีแร่ที่ต่างกันให้เราไปสำรวจไปเก็บอะไรอย่างงี้นะครับ แต่นี่มันลงมาทำไมมีฐานอยู่ตรงนั้นวะ ก็เจอศูนย์วิจัยครับผม ก็คือ
It would appear that pilots of the Crimson Fleet are using the facility.
เราอ่ะ ก็คือไม่ใช่มนุษย์กลุ่มเดียวเนาะก็จะมีกลุ่ม อื่นมีฝ่ายอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเจอศัตรูอาจจะเจอโจรสลัดเจออะไรอย่างงี้ เพราะฝ่ายอ่ะมันเหมือนมันจะมี 5-6 ฝ่ายนะครับผมให้เราเลือกเล่นเลือกทำ quest เนาะก็จะมี questline แต่ละฝ่ายที่ต่างกันมีรางวัลที่ต่างกันให้เราเลือกทำ นี่เป็นระบบอะไร combat นะก็ สายยิงอะครับผม
Hey, there you are.
ก็เหมือนเล่น Fallout อะ ไม่ โอ้ลูกซองเฉย บ้า2 ดอก แต่ปืนสวยดีนะผมว่า นี่ทำอะไรปลดล็อก โอ้ lockpick ระดับอนาคตว่ะ อย่า สายบู๊ ปืนไม่หลบเลยนะ <laughs> ยืนยิงดาดๆไม่หลบเลยนะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมกับเกม Starfield เนาะ เดี๋ยวเราก็เจอกันวันเกมเปิด วันที่ 6 นะ 6 กันยา บ้านเราอาจจะวันที่ 7 น่าจะประมาณนั้น ยังไงใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันครับผม Starfield